สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเจอปุ๋ยอีกแล้วนะคะ ที่รถบ้านมือสอง Unicorn ทู Car นะคะ กับรถสวยๆนะคะ ปีใหม่ๆอีกแล้วค่ะ อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ๋ยมากับรถสวยๆปีใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ๋ยมากับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ FORD Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มาในโฉมของตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้มาในโฉมของตัวท็อปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าของเขานะคะ ออกแบบดีไซน์มานะคะ ปุ๋ยบอกเลยว่าสวยมากสำหรับตัวท็อปคันนี้นะคะ มาในสีแดงนะคะ มาในสีแดงเลยสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาในโฉมของปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยแล้วแล้วก็นะคะ มาในล้อแม็กตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะขอบ สิบเจ็ด นะคะ พร้อมกับเบอร์ยาง สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ มาในแบบยางหนาแล้วก็ซุ้มโป่งเลยนะคะ ถ้าขึ้นชื่อแล้วว่าเป็นตัวสูงแล้วแล้วก็ตัวซุ้มของเขาก็จะโป่งออกมานะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวยกสูงเลยก็จะมีบันไดข้างมาให้อยู่แล้วนะคะ ส่วนด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้มือเปิดนะคะ ก็จะเป็นตัวโครเมียมมาให้เลยนะคะ มือเปิดก็จะเป็นตัวโครเมียมมาให้เลยนะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ เครื่อง สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที เป็นตัวท็อปนะคะสำหรับนะคะ ตัวนี้จะมีอะไรให้เราบ้างนะคะ เราจะมีอะไรให้คุณบ้างสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีกันชนท้ายหรือบันไดหลังให้ด้วยนะคะ จะมีกันชนท้ายหรือบันไดหลังให้ด้วยนะคะ พร้อมกับมือเปิดนะคะ ฝาท้ายตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมกับ ตาสัญลักษณ์ของ FORD Ranger ไปด้วยนะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที เลย มาในบอดี้เดิมๆ รถเดิมๆ นะคะ เป็นตัว HI-RIDER นะคะ เป็นตัว HI-RIDER ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง เดี๋ยวเรามาชมภายในของคันนี้กันว่า ตัวท็อปคันนี้มีออปชันอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวแคปเปิดได้นะ เดี๋ยวเราจะชมกันว่าภายในห้องโดยสารของเขานะคะสำหรับตัว Ford คันนี้นะคะ จะเป็นยังไงสำหรับตัวห้องโดยสารของเขานะคะ ปุ๋ยถือว่ากว้างขวางมากนะ กว้างขวางมากเป็นเพราะเบิ่งเลยบอดี้รถของเขา ถ้าเป็นตัว Ford Ranger แล้วแล้วก็บอดี้เขาจะดูสูงและโปร่งนะคะ กว่ารถรุ่นอื่นๆเลยนะ ตัวนี้นะคะภายในนะคะก็จะเป็นระบบเกียร์ของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะ โอ้โห บอกเลยว่าขับขี่สบายมากสำหรับตัวเกียร์ออโต้คันนี้เป็นกระบะด้วยสามารถขนของได้ด้วยอเนกประสงค์จริงๆสำหรับกระบะพันแกร่ง Ford Ranger คันนี้นะคะ มาพร้อมกับนะคะ เครื่องเล่นตัวนี้ก็จะเป็น ซี ดี นะคะ วิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม M อ่า เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะคะ ครบครันกันเลยทีเดียว พร้อมกับช่องนะคะที่สามารถเสียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาย ยู เอส บี นะคะ สาย ยู เอส บี นะ หรือ เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆนะคะ สามารถเสียบได้นะคะ ก็จะเสียบอยู่ด้านล่างนะคะ เห็นไหม ด้านล่างเนาะสำหรับด้านนี้นะคะ ส่วนด้านข้างๆคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางแก้วเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ สามารถวางแก้วได้ถึงสองใบกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูช่วงสำหรับพวงมาลัยคันนี้นะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ ที่หุ้มหนังมาจากโรงงานเลย พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมวิทยุได้นะคะ ที่พวงมาลัยได้เลย พร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะของตัว Airbag สำหรับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะคะ ก็จะมี Airbag ทั้งหมด สอง ลูกนะคะ มีฝั่งพวงมาลัยของคนขับ แล้วก็ด้านของผู้โดยสารด้านข้างนะคะ พร้อมกับดีไซน์ออกแบบมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่องแอร์นะคะ ตัวช่องแอร์นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเคลือบด้วยขอบเคลือบด้วยโครเมียมนะคะ ขอบเคลือบด้วยโครเมียมนะคะ พร้อมกับนะ ระบบกระจกนะคะด้านใน ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปนะ ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการปรับเลนกระจกนะคะ หรือว่าปรับด้านข้างก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะ ตัวนี้สามารถกดกระจกพับ ได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการเลื่อนเลนกระจกนะคะ ส่วนปุ่มตรงกลางตรงนี้ก็จะเลื่อนซ้ายขวาในการปรับเลนกระจกของเราในการมุมมองของเราว่าถนัดด้านไหนนะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยสำหรับด้านหน้าห้องเครื่องของเขานะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่ารถเดิมๆจริงๆนะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยระบบเกียร์ออโต้ด้วยตัวท็อปด้วยนะคะ ระบบการใช้งานมันถือว่าครอบครันกันเลยทีเดียวนะ รถคันนี้ปุ๋ยถือว่าปีใหม่มากนะสำหรับนะคะด้านห้องเครื่องของเขาเดี๋ยวปุ๋ยพาชมห้องเครื่องกันก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะด้านห้องเครื่องของเขานะคะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่ตัวท็อป ระบบฝากระโปรงนะคะ ก็จะเป็นไม้ค้ำแต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วแล้วก็นะคะ ระบบฝากระโปรงนะคะ ก็จะเป็นตัวโช้คแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลย เป็นระบบโช้คแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับตัวในห้องเครื่องนะคะทำไมของเราถึงการันตีว่ารถของเราทุกคันไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลย หรือแม้กระทั่งตัวเครื่องยนต์ นะคะ หรือแม้กระทั่งตัวเครื่องยนต์นั่นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆทั้งหมดรถเดิมๆทั้งหมดนะคะ เพราะว่าของเรานะคะคัดสรรรถที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้าทุกๆคนจริงๆ เป็นยังไงคะกับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ ถือว่าครบครันกันเลยทีเดียวไหมคะกับ ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ เราเปิดในราคาคันนี้นะคะ ในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กับโปรโมชั่นออกรถเพียง เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เก้าสิบเก้า บาทได้อะไรบ้านหนึ่งเลยนะคะ ปุ๋ยบอกเลยขับฟรี สาม เดือนนะคะ ขับฟรี สาม เดือนพร้อมกับ support ค่างวดให้อีกหนึ่งงวดกันเลยทีเดียว ใครที่กำลังอยากมีรถใช้อยากได้รถขับนะคะ inbox เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ วันนี้ปุ๋ยจบคลิปนี้กันก่อนแค่นี้ เดี๋ยวเรามาพบกับคลิปหน้า ดูซิว่าปุ๋ยจะมารีวิวรถคันไหนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ